มาเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่ครับ มาเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่ครับ
สวนนี่อาปากเลยนะ
ถัดมาก็จะเป็นตัวออริกเขาดาบนะครับผมเขาของเขาจะยาวเหมือนดาบเลยนะครับ
ม้าลายเลย
ออริกนะครับผมส่วนซ้าย
สุนัขจิ้งจอก
อยู่ได้ง่ายๆเลยนะครับผม ตัวผู้จะต้องเฝ้าอาณาเขตนะครับผมส่วนตัวเมียจะเป็นคนออกล่าหาอาหารนะครับผมใช้แรงงานเมียนั่นเองนะครับผม
แกะบาบารี สุดแล้วนะครับ ติดอันดับ 3 ของโลกนะครับ น้ำหนักของน้องจะอยู่ที่ 500 กรัมถึง 700 กรัมเนาะ โตเต็มที่แล้วนะครับ
การ์ตูนเรื่องมาดากัสการ์นี่
ขวามือถัดมานะครับ จะเป็นที่อยู่ของจิงโจ้แดงนะครับ มีกระเป๋าหน้าท้อง
ปลาตีน อุ้ย ดูเนี่ย
มันอยู่บนนั่นเหรอ มันกลิ่นเหมือนน้ำตาบ้านเราเลย
เอาจิ้งจกลงนะ ปลาออสการ์ ตัวนี้ชื่อปลาหมูโยโย่ครับ นี่ครับตัวที่เห็นตรงนี้ชื่อว่า ปลาหมูอารีนอนอยู่ตรงนี้ ปลาแว่นแก้ว ตัวนี้ที่เห็นลอยอยู่นี่นะครับเป็นปลาอาโรวาน่าสีน้ำเงินนะครับ และอันนี้คือปลากดลายเสือนะครับ นี่นอนอยู่ตรงนี้ตัวเขื่องเลยครับ อยู่กันเป็นอาณาจักรเลยครับในโพรงนี้นี่เรียกว่าปลากดลายเสือ นี่ครับปลาไหลผีอาบาอาบาครับ ตัวยาวมากครับ ดูเหมือนเรือดำน้ำมากเลยครับเนี่ย ปลาไหลผีอาบาอาบา ว้าว นี่แหละครับ ปลาเก๋าสเตอร์เจียนหรือปลาสเตอร์เจียน ไอตัวนี้นะครับที่เราเอาไปทำไข่ปลาคาเวียร์นี่ กำลังว่ายอยู่นี่นะครับนี่ อันนี้เรียกว่าปลาสเตอร์เจียน นี่ตัวนี้ที่ว่ายอยู่นะครับชื่อว่าปลา Wels catfish นะครับ ลักษณะเป็นเผือกด้วยนะครับ Wels catfish เป็นปลากินเนื้อนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังให้อาหาร ว้าวเลย นี่ครับเป็นปลากินเนื้อ จะเป็นเนื้อปลาเหมือนกันนะฮะปลา Wels catfish กับ ปลาสเตอร์เจียน อันนี้ก็เป็น1,000ปลากดนะครับเรียกว่าปลากดกับหัว นี่ ลักษณะหัวมันจะกลับๆเนาะเหมือนกับปลาสลับด้านเหมือนปลาหงายท้องนะครับเรียกว่าปลากดกับหัว เขาจะใช้ชีวิตอยู่แนวนี้นะครับ อันนี้ปลาเสือพ่นน้ำนะครับนี่เหมือนที่เราเคยเห็นในสารคดี ก็จะพ่นน้ำไปตรงใบไม้เพื่อกินแมลงหรือกินอาหารที่อยู่สูงกว่านะครับเป็นวิวัฒนาการนะครับ เหมือนกับรถดับเพลิงเลยนะครับเวลามันพ่นน้ำนะครับเรียกว่าปลาเสือพ่นน้ำ
ไม่รู้จักปลาอะไรเลย
ปลาที่เห็นอยู่นี่นะครับเรียกว่าปลาสนานะครับนี่ จะอยู่กับปลาหนามหลังนะครับบ้านภาษาเมืองเรียกว่าปลาหนามบี้นะครับตรงข้างหลังจะมี หนามแหลมๆอยู่นะครับตรงครีบหลังนี่นะครับอันนี้ปลาหนามหลัง อันนี้เรียกว่าปลาแปบควายนะครับบางที่อาจจะเรียกว่าปลาปกควายเนาะ บ้านผมเรียกว่าปลาแปบควายนะครับนี่ โอ้สวยมาก อันนี้ปลาแก้มช้ำหรือปลาปกแก้มจ้ำนี่ภาษาเมืองนะครับเนี่ย เจอในแหล่งน้ำจืดทั่วๆไปเลยครับแถวบ้านเราก็มีเรียกว่าปลา ปกแก้มจ้ำปลาแก้มจ้ำนะ ว่าปลาตัวนี้เป็นปลาที่สวยงามนะครับ เรียกว่าปลาป้องอ้อยนะ เป็นปลาสายพันธุ์ของอเมริกาใต้นะครับ พบที่อเมซอนนะครับ ว้าว สวยมากครับ ปลาตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ เรียกว่าปลาผีนะฮะ หรือเรียกว่าปลาผีดำนะครับ นี่ปลาผีดำนี่ ลักษณะของเขาจะเป็นปลาที่ค่อนข้างสวยงามนะครับเขาจัดแสดงนะฮะนี่อย่างนี้นะครับ ปลาผีดำนะครับ อันนี้เป็นงูเขียวนะครับ ไม่รู้ว่างูอะไรเขียวจื้อเลย
น่ากลัว
มันรับอยู่
น่ากลัวว่ะตุ้ย
ทุกท่านครับนี่คือหมาน้ำคล้ายๆสลาแมนเดอร์นะครับเนี่ยนะมีเหงือกตรงนี้ด้วยนะครับนี่หมาน้ำนะครับ พบได้ที่เม็กซิโก ว้าว นี่ครับ อันนี้ก็เป็นปลาอีกหนึ่งพันธุ์จากเม็กซิโก เป็นปลาถ้ำนะครับ สังเกตที่ดวงตานะครับ จะไม่มีดวงตา เป็นปลาตาบอดนะครับ เรียกว่าปลาถ้ำตาบอดเม็กซิโกนะครับ เพราะอาศัยอยู่ในถ้ำความมืดมิดทั้งหมด การรับรู้ของการมองเห็นจึงไม่สำคัญอีกต่อไปนะครับ นี่คนที่รักสัตว์ exotic นะครับ ต้องชอบแน่นอน อันนี้เรียกว่า hog fawn นะครับอาร์เจนตินาหรือกบหนามอาร์เจนตินาอยู่ตรงนู้นนะครับเหลืองๆน่ารักน่ารักนะครับ อันนี้กิ้งก่า chameleon นะครับการเคลื่อนไหวที่เชื่องช้านะครับ แล้วก็ตานี้สามารถกรอกได้แทบจะรอบตัวเลยนะฮะประมาณ 180 องศาเลยนะครับ ดวงตาของกิ้งก่า chameleon นะครับทุกท่านครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์มังกรนะครับ ที่เรียกว่า bearded dragon เป็นสัตว์ที่อยู่ในทะเลทรายนะฮะนี่ bearded dragon ตัวนี้ครับ นี่ลำตัวถึงหางนะครับ
ไฟปลา
ทุกท่านครับที่เห็นอยู่นี้คือไข่ปลาฉลามกบ หรือเรียกว่ากระเป๋านางเงือกนะครับ เป็นลูกปลาฉลามกบจริง ๆ ที่อยู่ในกระเป๋านี้นะครับ เป็นไข่นะครับ ปลาฉลามก็จะสร้างกระเป๋านี้ขึ้นมานะครับ เพื่ออนุบาลลูกอ่อนของตัวเองนะครับทุกท่านครับนี่คือหน้าตาของฉลามกบนะครับ ในวัยอนุบาลอยู่นะครับ นี่ครับตัวนี้เรียกว่าปลา frogfish นะครับนี่หน้าตาเหมือนหมาป่าเนาะนี่นะครับปลา frogfish นะครับหรือเรียกว่าปลาสลิดทะเลก็ได้นะครับและอีกตัวหนึ่งน่าสนใจนะครับ คือ ตัวนี้นะครับตัวที่เห็นอยู่นี้ อันนี้เรียกว่าปลา brown tank นะครับ
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาฉลามเสือนี่เนาะ
นี่ปลาทู
นี่ปลาโอโทโร
เอา
เต่าตะนุฉลามเสือมันสวยงามมากมันว่ายมากอะ
มันว่ายสวยมากเขาอะ
ไม่รู้อะ ปลาเก๋า ปลาเก๋าหิน ไม่ฉลามเลยสักอย่าง ปลาฉลามครีบดำ
มันกินเยอะไงกินเยอะพุงเลยโต อันนั้นคือปลาผาเหรอ
อืม
ไปกินข้าว